สวัสดีค่ะ ลูกสาวแล้วก็ลูกชายคุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็หน้าพร้อมผมพร้อมนะคะ แล้วก็ชุดพร้อมที่จะแบบ <laughs> ออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ แต่หนึ่งอย่างก่อนออกไปเที่ยวที่คุณแม่ทำตลอดเวลานั่นก็คือ การทาน้ำหอมฟีโรโมนค่ะ <laughs> คือคือไม่รู้แหละนะคะ ใครๆได้กลิ่นฉันเขาจะต้องรู้สึกแบบอยากเสพสม รู้สึกแบบ ทำไมน้องตัวหอมจังเลยทำไมทำไมครูแจ๋มแบบกลิ่นกายกลิ่นกายแบบเซ็กซี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะก่อนออกจากบ้านนี้ค่ะ แค่หนึ่งหยดลูกสาวอย่าใช้เยอะค่ะ เดี๋ยวใช้เยอะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอักเสบ <laughs> ใช้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดการแบบเอ่อมีการแบบเสียดสีกันเยอะนะคะ ไม่ดีไม่ดีใช้แค่หยดเดียวเท่านั้นค่ะ วิธีการใช้คือหยดเดียว แล้วก็บี้นิดนึงค่ะ แต้มเข้ามาที่ซอกคอค่ะ แล้วก็อีกอีกที่หนึ่งคือที่กางเกงในค่ะลูกนะคะ แล้วแม่ confirm เลยว่า แค่ได้กลิ่นเนี่ยก็ห้ามใจไม่อยู่แล้วค่ะ แล้วที่เด็ดไปมากกว่านั้นคือน้ำหอมคุณแม่เนี่ยลูก แค่หนึ่งหยดนะคะ ติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะนะคะ ติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมงใช้ได้นานมาก หนึ่ง ขวดใช้ได้ขั้นต่ำนะคะ สอง เดือน ใครอยากได้เนี่ย ให้ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะน้ำหอมฟีโรโมน